ข่าววันบวรชุมชนราชธานีอโศก ประจำวันจันทร์ที่ 6 กุมภาพันธ์ 2566 ฤดูกาลเปลี่ยนไป อากาศหนาวจากไปแล้ว อากาศร้อนก็เข้ามาแทนที่ แต่ความสามัคคีของชาวบ้านราชไม่เคยแปรเปลี่ยน กิจกรรมวันบวรยังคงดำเนินต่อไปค่ะ สัปดาห์นี้สีเหลืองและสีแดงสองกลุ่มแข่งขันไปช่วยกันทำแปลงที่สวนเพื่อฟ้าดิน มีท่านสมณะข้าฟ้า ท่านสมณะด่วนดี ท่านสิกขมาศผาแก้ว และท่านสิกขมาศงามงานเป็นที่ปรึกษาค่ะ สีส้มและสีม่วงไปโรงแชมพู ช่วยกันปอกว่านหางจระเข้ มีท่านสมณะถักบุญ ท่านสมณะหินจริง ท่านสิกขมาศกล้าคำฝัน ท่านสิกขมาศสร้างฝันใหม่ และท่านสิกขมาศน้ำใจเป็นที่ปรึกษาค่ะ สีชมพูไปฐานสมุนไพรพบคุณปะรุ้งแสงสอน ช่วยปอกสมุนไพร มีท่านสมณะฟ้าไทย ท่านสิกขมาศแสงฝน และท่านสิกขมาศสิริพรเป็นที่ปรึกษาค่ะ ทั้งหมดนี้คือกิจกรรมวันบวรของชาวชุมชนราชธานีอโศก ประจำสัปดาห์แรกของเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ค่ะ